สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกมอ่า Poke Saga นะครับสำหรับวันนี้จะพามารีวิวตัวละครครับก็เป็นโปเกมอนดาร์กไลนั่นเองครับก็เดี๋ยวนะครับจะมี skill แล้วก็ทำอะไรได้บ้างนะครับจัดทีมยังไงบ้างก็มาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับโอเคครับผมก็ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับโอเคสำหรับดาร์กไลเนี่ยนะฮะการได้ดาร์กไลมาเนี่ยก็ไม่ยากนะเพียงแค่คุณสะสมชิปนะครับ สะสมชิปสะสมชิป ก็ชิปของมันก็ ให้ดูนะ นี่ดาร์กไลนะ เนี่ยสะสมครบสองร้อยชิปนะหรือไม่เราก็ใช้ในส่วนของอ่าเศษชิป สองพัน เศษชิปแรกก็ได้ซึ่งนะครับชิปดาร์กไลมาจากไหนนะครับมาจากการลงแข่งโปเกมอนนะครับ อ่าวุ่นวายนะครับ เนี่ยมันก็จะแจกเนี่ยให้ดูก่อนเนี่ยแบบนี้ครับลงแข่งโปเกมอนวุ่นวายครับเราก็จะได้ของรางวัลมาเนาะ ประมาณนี้นะก็สะสมกันมานะครับโอเคในส่วนของดาร์กไลเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรีวิวก่อนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สายฟรีน่าใช้มากนะครับ นี่ครับอย่างดาร์กไลเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มนะครับกันที่อ่าในส่วนของ stat ของดาร์กไลก่อนนะครับดาร์กไลแน่นอนนะครับเห็น stat ไหมครับก็จะเน้นไปทางความเร็วนะครับ speed นี่อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะอันนี้แบบว่าไม่ใช้ร่างแฟตนะฮะ ยังไม่ได้ทำลาย skill อะไรเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นโปเกมอนสายโจมตีนะครับ Special Attack เนาะ อ่ะเรามาดูนะครับในส่วนของ อ่า ความสัมพันธ์กันก่อนนะครับมันสามารถผูกสัมพันธ์ได้หลายตัวนะครับ เริ่มกันที่ตัวแรกเลยเกงก้านะครับผูกสัมพันธ์เกงก้าเนี่ยจะให้เป็น speed นะสูงสุดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผม เราจะไม่พูดถึงสูงสุดดีกว่านะครับเราจะพูดเป็นแค่เพิ่ม speed นะครับถ้าจับกับคาบิกอนเนี่ยจะได้เลือดนะ จับกับกิราติน่านะครับจะได้ special attack นะครับแล้วก็จับกับอีเวทัลนะฮะจะได้เป็นอะไร speed เหมือนกันนะนอกจากนี้ครับมันก็สามารถจับกับตัวอื่นได้อีกนะเป็นโปเกมอนเทพนะครับไม่ว่าจะเป็นกัตลอดนะครับ โซโลอาร์คหรือเกงคงะนะครับร่าง พิเศษนะครับ แถวล่างเนี่ยจะเป็นแคสเซเลียนะครับเซเลบี นะครับแล้วก็มิวนะฮะ มันจะได้ stat เป็นเปอร์เซ็นต์นะไม่ว่าจะเป็นพวกพลังป้องกันนะครับกายภาพป้องกันเวทนะครับจะได้อ่า speed ด้วยนะครับ ก็จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ใช้กระดิ่งตรงนี้นะในการปลดล็อกนะครับสิบชิ้นนะครับ ก็หาได้จากร้านสหพันธ์เนาะเนี่ยสามร้อยนะเราต้องไปลงอ่า การแข่งขันสหพันธ์นะถึงจะได้ตัวนี้มานะครับ อันนี้ก็มาลองทำกันดูได้นะสำหรับใครที่เล่นดาร์กไลอยู่นะครับ ต่อมานะฮะผมก็นะครับจะเป็นในส่วนของ อ่านิสัยแล้วกันนะครับ นิสัยดาร์กไลครับดาร์กไลเป็นโปเกมอนโจมตีสายพิเศษใช่ไหมนิสัยที่ดีที่สุดก็คือนิสัยโบราณเนาะ มันก็จะบวกอ่า นี่อ่าบวกพลังโจมตีเวท สิบเปอร์เซ็นต์ ลบพลังป้องกันกายภาพ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะถามว่ารู้ได้ยังไงเนาะเรามาดูตรงนี้ก็ได้นะครับดีเซนิสัยตรงนี้เห็นไหมฮะนิสัยโบราณนะครับจะบวก Special Attack สิบเปอร์เซ็นต์ ลบ เอ ที เค สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า เอ ที เค ดาร์กไลมันไม่ได้ใช้เนาะ มันจะเพิ่มไปก็เท่านั้นเพราะงั้นเราเน้นทาง Special Attack ดีกว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงๆนะครับ ก็นะครับให้ใช้นิสัยตัวนี้นะครับ มันจะมีอีกนิสัยหนึ่งเนี่ยครับนิสัยขี้ขลาดนะฮะจะได้ speed สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ เอ ที เค ลบสิบนะก็เพิ่ม speed ไปเลยนะครับ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างไวนะครับ อ่ะต่อมานะครับจะเป็นคุณสมบัตินะครับผมจะบอกเกี่ยวกับคุณสมบัติเบื้องต้นแล้วกันนะฮะคุณสมบัติเบื้องต้นของเขาเนี่ยนะครับที่หนึ่งเนี่ยนะฮะก็ อยากจะให้นะครับใช้อยู่สองอย่างก็คือเนี่ย ถ้าเป็นสาย damage นะถ้าเกิดว่าเน้นเป็น damage ก็จะเป็น Draconid นะครับ มันจะเพิ่มพลังโจมตีทุกๆรอบนะหรือนะครับ จะเป็นพวกอ่า ลดพลังโจมตีของฝ่ายตรงข้ามก็ได้นะครับอะไรประมาณนี้แต่ปกติผมจะเล่นเป็นตัวนี้มากกว่านะครับ อ่ะต่อมานะครับตรงนี้เราก็ไปทำแต้มความสนิทอะไรพวกนี้กันนะครับผมต่างหากเนาะ ก็มีพวกความสนิท ความผูกพันคะแนนผูกพันก็ต้องใช้ ไอเทมพวกยันทำลายนะครับที่เล่นใน relic เนาะ เล่นในพวกอ่า เปิดแผ่นเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูหมวดนี้นะครับ มันจะมีหมวดที่นะครับ ไปลงเล่นอยู่นะครับมันจะอยู่แถวๆเนี่ย relic ตรงนี้เนาะจะได้แต้มตรงนี้มานะ อ่ะต่อมานะครับ ไปดู skill นะฮะ skill ของดาร์กไลนะครับ skill ดาร์กไลเรามาเริ่มกันที่ Nightmare แล้วกันนะฮะ Nightmare นะครับก็จะเป็นการเพิ่มแรงโจมตีนะครับแล้วก็ความเร็วให้กับตัวของตัวดาร์กไลเองนะครับ skill ถัดไปนะครับเป็น Dream Eater นะครับ Dream Eater เนี่ยนะครับจะเป็นสร้างความเสียหายธาตุพลังจิตนะครับโจมตีใส่เป้าหมายพร้อมดูดเลือด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นของตัวเองนะไม่ว่าเราจะโจมตีนะครับโดนศัตรูเท่าไหร่เราจะดูดเลือดเท่านั้นเลยสมมติโจมตี หนึ่งพัน เราจะดูดเลือด หนึ่งพัน นะครับผมอ่าแล้วก็เขาบอกว่านะครับ อ่าศัตรูนะครับ ที่ติด debuff อยู่นะครับ ถ้าก่อนที่จะปล่อย skill เป้าหมายเนี่ยหลับอยู่จะไม่โดนรบกวนเนาะ แล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่ห้าสิบนะครับผมอีกท่าหนึ่งจะเป็นอ่า Hypnosis นะครับผมก็จะทำการสะกดจิตศัตรูนะลดพลังป้องกันทางกายภาพและเวทลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็มีโอกาสอ่าทำให้ศัตรูนะครับหลับนะครับโอกาสสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะหลับถึงสองรอบด้วยกันนะ อ่านอกจากดูดเลือดแล้วก็ทำให้ศัตรูหลับด้วยเช่นกันลดพลังป้องกันด้วยนะ ต่อมานะเป็นท่าโจมตีเพียวๆเลยนะครับก็จะเป็น Shadow Ball นะ Shadow Ball เนี่ยจะสร้างความเสียหายท่าความมืดนะแล้วก็นะครับจะเพิ่มความเสียหายอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกรณีสมมุติศัตรูเนี่ย ติดติด debuff ต่างๆเนาะมันทำให้โดน damage แรงขึ้นถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อมาเป็น Dark Pulse นะครับผมก็จะสร้างความเสียหายถ้าความมืดนะ ถ้าก่อนที่จะปล่อย skill เนี่ยเป้าหมายหลับอยู่เนี่ยจะไม่ได้รบกวนนะครับ จะเพิ่มความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้ศัตรูที่ติด debuff อยู่นะครับ อันนี้จะโจมตีเป้าหมายหมู่เลยนะ มันโจมตีที่ เก้าสิบ ด้วยกันนะ นอกจากนี้นะครับในส่วนของ skill ของดาร์กไลเนี่ยสามารถที่จะทำลาย skill ได้นะ เหมือน e v t o ที่ผมรีวิวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ ในส่วนของการทำลาย skill เนี่ยแน่นอนครับไอเทมที่ใช้ก็คือพวก ซี ดี พวกนี้นะที่ล็อก skill ซี ดี ทำลาย skill นะก็หาได้จากการทำกิจกรรมต่างๆเนาะรวมถึงโปเกมอนตัวอื่นที่สามารถทำลาย skill ได้นะครับ skill มันจะถูกเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ อันนี้คือโปเกมอนที่สามารถทำลาย skill ได้เนาะก็ไปไล่ดูกันแล้วกันนะอ่ะเรามาดูกันที่ดาร์กไลแล้วกันนะครับโอเคแน่นอนครับ skill นะครับเรามาดูในส่วนของ passive ก่อน passive แน่นอนเป็น Nightmare ใช่ไหมมันเพิ่มแค่ speed กับความอ่าโจมตีนะครับพิเศษนะครับแบบตัวมันเองแบบ pure ๆง่ายๆนะแต่พอมันอัปเกรดเป็น skill Mutation เนี่ยนะครับเป็น skill Y เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดมีดาร์กไลในการต่อสู้เนี่ยทุกครั้งนะครับที่โปเกมอนเราติด debuff เนาะแช่แข็งอัมพาตหลับไหลต่างๆเนาะจะทำการเพิ่ม speed สี่เปอร์เซ็นต์ให้กับทั้งทีมทั้งหมดนะครับผมมีผลห้า turn ด้วยกันสะสมได้ห้าครั้งครับก็เท่าไหร่อ่ะห้า turn ห้าครั้งก็คูณไปเลยนะครับแล้วก็เมื่อการต่อสู้เราจะเพิ่ม speed กับพลังโจมตีนะครับให้กับตัวเอง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับมันจะเพิ่มในส่วนของอ่า buff ความเร็วนะครับ buff ความเร็วนะ Nightmare จะดีกว่าท่าเก่า ในส่วนของดีมิเตอร์เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราอัปเกรดเป็นผลพิเศษเนี่ยนะครับมันจะกลายเป็นดีมิเตอร์ที่แข็งแกร่งขึ้นนะโดยดีมิเตอร์เดิมเนี่ยจะโจมตีแค่ สามสิบห้า ใช่ไหมดีมิเตอร์ใหม่เนี่ยจะโจมตีอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบห้า แล้วก็ หกสิบ นะครับแรงขึ้นนั่นเองนะต่อมาเป็นอ่า Hypnosis นะครับผมอันนี้จะสะกดจิตศัตรูใช่ไหมแต่พอมันเป็น skill Mutation เนี่ยนะครับมันมันบอกว่าอ่า skill ชื่อมันจะเปลี่ยนเป็น Dark Hole เนาะ Dark Hole ทำอะไรได้บ้างครับ Dark Hole เนี่ยนะฮะ Dark Hole เนี่ยจะทำการสะกดจิตนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยหลับไหลนะครับมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะหลับสอง turn นะฮะแล้วก็หลับถึงสองตัวนะแล้วก็ทำให้เป้าหมายเนี่ยติดในสถานะ Bad Dream นะครับสถานะ Bad Dream ก็คือศัตรูที่หลับอยู่นะจะเสียเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากค่าสูงสุดในแต่ละ turn นะลดไปเรื่อยๆลดไปเรื่อยๆนะครับจนตายนั่นเองนะฮะแล้วก็ไม่สามารถที่จะฟื้นฟูเลือดได้เลยนะครับสาม turn ด้วยกันนะก็ถือว่าค่อนข้างแรงกว่าท่าเก่าเยอะเลยนะครับอันนี้แค่หลับเฉยๆเนาะอันนี้แค่หลับเฉยๆเป้าหมายเดี่ยวด้วยนะครับแต่อันนี้คือหลับสองตัวนะครับแถมลดเลือดใน turn ถัดไปอีกสามรอบนะก็ถือว่าแรงพอสมควรนะถัดไปนะครับจะเป็นท่า Shadow Ball นะ Shadow Ball เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีแบบปกติ ห้าสิบห้า ใช่ไหมแต่พอมันเป็น Shadow Ball Upgrade เนี่ยมันก็จะแรงขึ้นนะครับ หกสิบห้า เจ็ดสิบห้า แล้วก็ แปดสิบ นะครับผมก็จะแรงขึ้นนั่นเองนะในส่วนของ Ultimate เนี่ยนะครับ Dark Pulse เนี่ยนะครับผมพอมันอ่าเปลี่ยนเป็นในส่วนของ Dark Pulse ที่แรงขึ้นเนี่ยแน่นอนครับความเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือมันแรงขึ้นถึง เก้าสิบ นะเห็นไหม เก้าสิบ เก้าสิบห้า หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ อ่าในส่วนของดาร์กไลเนี่ยมันจะเถื่อนขึ้นนั่นเองนะมันจะโจมตีแรงขึ้นนะครับ skill ธาตุไม่ได้เปลี่ยนจากเดิมนะครับธาตุเดิมนะครับจะไม่เหมือน e v e l t a l ที่เปลี่ยนธาตุได้ด้วยนะครับ แต่ตัวดาร์กดาร์กไลเนี่ยจะเป็นธาตุเดิมทั้งหมดแต่ skill จะอัปเกรดขึ้นเก่งกว่าเดิมนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่ากดทำลาย skill มากๆแล้วก็จะแรงขึ้นนะครับผม ต่อมานะครับ skill ลึกลับนะครับคือเราให้เปิดขั้นต่ำก็ขั้นต่ำแปดช่องใช่ไหมแปดช่องมีอะไรบ้างครับแปดช่องเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีพวก speed เนี่ยต้องใช้นะครับ พวก critical เนี่ยต้องใช้นะครับ แล้วก็พวกเปิดโล่เนี่ยการอมตะเนี่ยต้องใช้นะครับ เนาะก็จะถือว่าจำเป็นนะครับแล้วก็พวก heal เนี่ยก็ใช้ถ้ามีสังเคราะห์แสงก็จะดีมากนะครับผมมีพวกดูดซับเลือดเงี้ยจะดีมากนะครับที่เหลือนะครับก็แล้วแต่เราเลยแต่ก็อยากให้ใส่เลเวลสี่นะครับจะดีมากนะครับ แล้วก็ถ้าอัปเกรดได้ก็อัพไปนะครับอย่างเงี้ยเรากดอัปเกรดขั้นสูงก็ได้นะครับ มันจะอัปเกรดขั้นสูงกรณีที่เป็น skill ระดับเลเวลสี่ขึ้นไปเนาะก็จะใช้หินลูกแก้วอัปเกรดอัปเกรด skill ที่เราได้มาจากการเล่นหมู่เกาะท้าทายเนาะเราก็สามารถที่จะอัปเกรดได้มันจะเก่งขึ้นแรงขึ้นนั่นเองนะ อันนี้ผมแค่เปิดให้ครบแปดนะแต่ยังไม่ได้ใส่นะครับผมจริงๆเราก็ใส่ได้นะเราจะใส่ speed ใส่อะไรก็ได้แต่ผมมี speed เก่าอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าการใส่นะครับ skill ลึกลับเราสามารถที่จะเพิ่มนะครับเพิ่มช่องได้นะ เพิ่มช่องได้ แต่ว่ามันจะต้องมีเงื่อนไขนะครับต่างๆเยอะนะครับเปิดสิบสองช่องนะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งในส่วนของอาวุธนะฮะ อาวุธของมันนะครับอาวุธของมันเลยนะครับง่ายๆนะครับธาตุความมืดก็เป็นพวกเขี้ยวนี่แหละนะครับอย่างเดียวเลยนะครับถ้าไม่มีเขี้ยวนะครับถามว่าเขี้ยวคือได้อะไรเขี้ยวคือจะได้พลังโจมตีของธาตุมันเองนะ แรงขึ้นนั่นเองนะครับผมสูงสุด ก็ไปดูเอานะครับเลเวลเก้ามันจะมีแบบระดับติดดาวด้วยนะแต่ถ้าเกิดไม่มีเขี้ยวมังกรนะครับก็จะเป็นพวก ซี ดี ไม่ใช่ ซี ดี เป็นเขี้ยวความเร็วก็ได้นะครับก็จะเพิ่ม speed นั่นเองนะ อ่าประดับนี่ผมจะไม่พูดถึงแล้วกันแล้วแต่คนจะเล่นเพราะว่าประดับเนี่ย ถ้าเป็นผู้เล่นหน้าใหม่มันจะไม่มีประดับชุดใช่ไหมแต่ผมก็เคยแนะนำทุกครั้งนะครับถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ก็อยากให้ใช้ประดับชุดนะครับ เลเวลสี่เลเวลห้าอะไรพวกนี้เนาะถ้าเกิดว่าเราใส่ครบสามชิ้นเนี่ยมันจะได้ stat เพิ่มเงี้ย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับพลังโจมตีแล้วก็ speed สี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดเราใส่ครบสามชิ้นนะอะไรประมาณนี้นะครับอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเช่นหนึ่ง สอง สามเนี่ยถ้าเกิดเราใส่สามชุดเนี้ยอย่างเรคอซ่าผมใส่อยู่มันก็จะเพิ่ม stat แต่ว่าดูไงเพิ่ม stat ใช่ไหม นี่ครับเราดูตรงนี้เห็นไหมมากดเข้ามาเนี้ยมันจะเป็นสีเขียวเห็นไหมก็คือใส่ครบสามชิ้นนะครับที่เป็นอุปกรณ์เดียวกันนะมันจะเพิ่มพลังอีกอันนี้คือเป็น อุปกรณ์นะครับประดับสีทองพื้นฐานที่เราจะใส่ได้นะอันนี้ยังไม่รวมถึงอุปกรณ์ที่เป็นแบบว่าเป็นชุดๆนะอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเป็นอุปกรณ์แบบเนี้ยนะครับที่เป็น Supreme Eternal อ่าเป็นเซตโฮโอเซต Thunder เนี่ยมันก็จะมี buff พิเศษอีกอย่างตัวอย่างเช่นนะครับพวกอ่า buff Thunder นะครับก็จะมีพวกคุณสมบัติชาร์จ Thunder Blow นะครับ ถามว่าดูยังไงก็กดเข้ามาดูเนี่ยมีการเพิ่ม skill พิเศษเพิ่มเติมนะครับจากเดิมนะครับมันก็จะดีกว่านะครับเครื่องประดับแบบสีทองตรงนี้นะครับผม อ่าอันนี้ก็มาทำกันได้เบื้องต้นเนี่ยให้ทำสีทองอย่างนี้ก่อนนะครับถ้ามี อ่ากำลังพอก็มาทำประดับพวกนี้ที่มันเก่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ริบบิ้นก็ไปเล่นในส่วนของอ่าหอคอยระดับยากนะ ส่วนการฝึกเนี่ยก็อยากจะให้ฝึกนะครับไปถึงเลเวล ยี่สิบห้า นะครับทำไมต้องฝึก ยี่สิบห้า เพราะว่าอ่าดาร์กไลนะครับมีร่าง master เนาะสามารถเปลี่ยนร่าง master ได้นั่นเองนะครับในส่วนของการอัพคะแนนก็อัพไปนะครับ มีเท่าไหร่ก็ใส่ไปให้หมดนะ เปิดสายฟ้าได้ก็เปิดสายฟ้าให้หมดแล้วก็อัด speed ไปก่อนเลยนะครับ ตรงนี้เคยบอกย้ำตลอดว่าให้อัด speed ก่อนนะ ตีก่อนได้เปรียบอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็อัพยีนก็ตามนี้นะครับ แล้วก็ให้ดูนะครับ ในส่วนของ อ่าร่าง master กันนิดนึงนะฮะ ในส่วนของดาร์กไลนะครับผม ดาร์กไลร่าง master นะครับ ให้ดูหน้าตานิดนึงนะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีร่าง master นะ ถามว่าดีเก่งกว่าเดิมไหมเก่งกว่าเดิมแน่นอนครับ ดู skill ก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำลาย skill นะ ชื่อ skill ก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ แล้วก็ damage ของพลังเนี่ยจะค่อนข้างเถื่อนนะครับ ก็แรงพอสมควรเลยนะฮะ อ่ะ มีร่าง master ด้วยนะ อ่ะ โอเคนะครับ การจัดทีมไม่ยากนะครับ การจัดทีมเนี่ยสามารถจัดทีมพร้อมกับทีมบินอย่างนี้ได้เลย เอ้ยทีมความมืดนะ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ มีโซโลอาร์คตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวเปิด buff เนาะ buff ความมืด มีดาร์กไลนะครับ มีอีเวลทอลก็ได้ ถ้าไม่มีอีเวลทอลจัดอะไรได้บ้างนะครับ นี่ครับ เล่นนาริสมิลาดก็ได้เถื่อนๆนะครับ เพราะส่วนใหญ่มีกันทุกคนแล้วเนาะ เพราะว่ากิจกรรมเมื่อเดือนก่อนมันมีให้จับด้วยเนาะ หรือจะเป็นบันกิรัสก็ได้เถื่อนๆนะครับ หรือจะเป็นนี่ก็ได้ครับซิเวนี่ก็ได้นะฮะ เถื่อนๆนะครับ อ่า หรือถ้าเกิดไม่มีจริงๆก็เป็นพวกเกงโคงะนะครับแบล็กกี้นะครับโปเกมอนแบบปกตินะครับนิวล่านะครับมานิวล่านะ ก็สามารถที่จะเอามาใช้งานได้นะครับผม ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่น่าเล่น แต่ปกติผมจะเล่นชุดนี้นะครับผม ก็จะเถื่อนมากๆเลยนะครับผม อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวไปลองนะครับ ออก skill กันนิดนึง ผมก็จะออก skill แบบว่า แบบเดี่ยวๆแล้วกันฉายเดี่ยวนะ ให้ดู skill เดี่ยวๆนะ อ่ะอย่าไปดูกันนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ ก็ดาร์กไลนะครับ ผมยังไม่ได้ทำอ๋อทำลาย skill ไปแล้วบางท่านะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันการออก skill กันนะ ก็ปกติผมก็จะให้สะกดจิตให้หลับก่อนนะครับ โดยการใช้ท่านี้เลยลดพลังป้องกัน แต่ว่ามันก็จะมีโอกาสพลาด ถ้าไม่อยากให้พลาดให้ใส่เป็นพวกแว่นขยายนะ เดี๋ยวเราลองใช้กับตัวข้างบนดูนะครับ หลับไปซะ อ่าไม่หลับ โอเค ท่าถัดไปนะครับจะเป็นดีมิเตอร์จะเป็นท่าดูดเลือดเนาะ เดี๋ยวผมดูดเลือดข้างบนดูดเลือดตัวนี้ดีกว่า ปุ่งเห็นไหมอ่ะ ดูดิ หลุดได้อย่างเยอะเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ต่อมาเป็นท่า Shadow Ball นะครับ ถ้าติด debuff อยู่นะครับ ก็จะแรงขึ้นนะฮะ ให้ดูท่าโจมตีของเขา ปุ่งอันนี้ ในส่วน ultimate นะครับ ก็จะเป็นโจมตีแบบหมู่ นะครับ ตายเลยนะครับ จริงๆมันตายง่ายเพราะว่าพลังเขาอ่อนกว่าเราเนาะ อันนี้จะให้ดู skill เฉยๆ เนี่ยหลับเห็นไหมฮะ พอหลับปุ๊บลองใช้ Shadow Ball ดู เห็นไหมมันจะแรงขึ้น ประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือ skill นะครับคร่าวๆของตัวดาร์กไลน์นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่าอยู่ในสายฟรีเลยนะครับ ทีมสายฟรีนะครับ จัด ธาตุความมืด ส่วนใหญ่ธาตุความมืดเนี่ยจะเป็นธาตุที่แนะนำนะครับสำหรับสายฟรีนะ ก็จะมีโซโรอาร์คนะครับ อันนี้สุ่มกาชาเอานะครับ รอกิจกรรมนะครับ อันนี้ก็สายฟรีนะครับ อันนี้ก็ฟรีเห็นไหมฮะ จับได้นะครับ หาจับได้ทั้งนั้นนะครับไอ้พวกนี้นะครับ ชิวๆนะครับอ่ะลองเล่นชุดนี้ก็ได้เถื่อนๆดู อ่ะให้ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็น่าจะพอไหวอยู่นะ อ่ะลองดูนะ อยู่ด้วยกันเนี่ยกับทีมความมืดเนี่ยมันก็จะเก่งกว่าเดิมนะ อ่ะลองเล่นดูน่าจะไหวอยู่นะ ก็ให้โซโลอาร์คเปิด buff ก่อนนะครับ โอ้เจอทีมบิน อ่ะดีมิเตอร์ก่อนนะ ผมก็ดีมิเตอร์ก่อนหลับไปหนึ่งนะฮะ อีเวทัลเนี่ยนะครับ ก็จะให้ใช้ท่าที่ทำให้ติด debuff เนาะ ก็เป็นท่านี้ ปุ้ง แล้วก็โซโลอาร์คก็จะปล่อย buff นี่เพิ่มพลังจะเป็น ควันแดงๆเนาะ อ่ะต่อมาก็ผมก็จะเริ่ม ดีมิเตอร์นะครับ เอ้ยถ้า อ่าดูดเลือดนะครับ เนี่ยปล่อยพลังใส่ไป ตัวช่วยเหลือเนี่ยผมจะเล่นเป็นเลจิกิกัสนะ หลับเห็นไหมพอหลับปุ๊บก็ใส่ debuff เลยนะครับ ไล่หาก่อนนี่ ตุ้มมึนสับสนด้วย เรียบร้อยไปอีกหนึ่งนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ การออก skill คร่าวๆนะครับ จริงๆก็เอาไปใช้ประดับ เอาไป adapt ใช้งานกันนะครับผม อ่ะ ตุ่มประมาณนี้นะฮะ ก็ จบแล้วนะสำหรับการรีวิวตัว ดาร์กไลคร่าวๆ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สายฟรีทุกคนมีอยู่แล้วนะ หาได้ง่ายๆด้วยนะครับ แค่ทำกิจกรรมทุกๆวันก็ได้แล้วนะฮะ อ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กริ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ